สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวประวัติศาสตร์กันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงอาณาจักรโยนกค่ะ กับเรื่องราวการกอบกู้อิสรภาพจากขอม
ครับผม
แล้วก็แน่นอนวีรกษัตริย์องค์สำคัญในเรื่องนี้ พระเจ้าพรหมมหาราชค่ะ
ครับ เรากำลังพูดถึงช่วงเวลาที่เอ่อสำคัญมาก ๆ ในประวัติศาสตร์ล้านนานะครับ จากข้อมูลที่มีก็คือพระราชประวัติพระเจ้าพรหมมหาราช ท่านประสูติราวๆพศ หนึ่งสี่หกหนึ่ง ที่เวียงศรีทวง ก็คือแถวๆแม่สายปัจจุบันนี่แหละครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นช่วงที่พระราชบิดาคือพระเจ้าพังคราชถูกขอมเนรเทศไปพอดีเลย
อ๋อ คือประสูติมาในสถานการณ์ที่เอ่อบ้านเมืองกำลังลำบากมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องราวชีวิตของพระองค์กัน ตั้งแต่แบบว่ายังทรงพระเยาว์เหตุการณ์สำคัญสำคัญ การสร้างบ้านสร้างเมือง แล้วก็พวกตำนานที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับพระองค์ด้วย
ครับผม
เห็นว่าแค่เรื่องตอนประสูติก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือมีบันทึกว่าพระองค์เนี่ยเอ่อพระวรากายแข็งแรงงดงาม ซึ่งจะต่างกับพระเชษฐาคือเจ้าทุกขิตราชกุมาร
อืมค่ะ
ด้วย อย่างตอนพระมารดาทรงพระครรภ์ได้สักเจ็ดเดือนเนี่ยเอ่อกลับสนพระทัยเรื่องศาสตราวุธเป็นพิเศษ
โห ฟังดูเหมือนเป็นสัญญาณเลยนะคะ ว่าจะเป็นวีรบุรุษตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ซึ่งการมีตำนานแบบนี้ก็อาจจะช่วยเอ่อเสริมบารมี สร้างความชอบธรรมในการปกครองในเวลาต่อมาด้วยหรือเปล่าคะ
ก็เป็นไปได้ครับ แล้วพอพระชนเจ็ดพรรษาก็เริ่มแสดงความกล้าหาญแล้ว แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ น่าจะอยู่ตอน สิบสาม พรรษา
อ๋อ เรื่องความฝันกับช้างเผือกใช่ไหมคะ
ครับ ตามตำนานคือทรงฝันเห็นเทวดาบอกให้ไปรอจับช้างเผือกที่ริมน้ำโขง แต่พอไปถึงจริง ๆ กลับเจองูใหญ่ทั้งสองตัว ก็ทรงตกใจนิดหน่อย
ค่ะ
แต่พอตัวที่สามโผล่มา ซึ่งเชื่อว่าเป็นตัวสุดท้ายตามนิมิตแล้ว ก็เลยตัดสินพระทัยจับ
แล้วงูก็กลายเป็นช้างเผือก
ครับผม กลายเป็นช้างเผือกงามเลย
อือหือ แล้วก็มีเรื่องที่ช้างไม่ยอมขึ้นฝั่งอีกใช่ไหมคะ ต้องใช้พานคำล่อ
ใช่ครับ ช้างไม่ยอมขึ้นฝั่ง จนพระเจ้าพังคราชต้องให้โหรทำนาย แล้วก็ให้เจ้าทุกขิตราชกุมารเนี่ย เอาพานคำหรือระฆังทองคำไปตีล่อ ช้างถึงยอมขึ้นมา
อ๋อ ค่ะค่ะ พานคำนี่คือของสูงค่า มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์อะไรไหมคะ นอกจากการใช้เสียงล่อเฉย
อืม ก็น่าคิดนะครับ พานคำอาจจะสะท้อนถึงบุญบารมี หรืออาจจะหมายถึงว่าต้องอาศัยทั้งกำลัง คือพระเจ้าพรหมแล้วก็ปัญญาหรือสถานะอย่างเจ้าทุกขิตราชกุมาร ที่เป็นผู้ตีพานคำตามคำทำนาย เพื่อให้ได้ของคู่บารมีมา พอได้ช้างแล้ว พระเจ้าพรหมก็เลยสร้างเมืองพานคำขึ้นมา แถวๆแม่สายนี่แหละครับ เป็นฐานกำลัง
ค่ะ พออายุ สิบหก พรรษา ปีพศ หนึ่งสี่เก้าเจ็ด อันนี้คือจุดสำคัญเลย
ใช่ครับ ตอนนั้นก็
ประกาศอิสรภาพจากขอมเลยใช่ไหมคะ ที่ปกครองมาตั้ง ยี่สิบ ปี
ครับ ประกาศอิสรภาพเลย การต่อสู้ตอนนั้นก็คงจะดุเดือดมาก เพราะว่าขอมน่าจะมีกำลังพลเยอะกว่า
ค่ะ
แต่ด้วยพระปรีชาสามารถความกล้าหาญก็ส่งตีหัวเมืองต่างๆคืนมาได้หมด แล้วก็ขับไล่ทัพขอมลงไปทางใต้เรื่อย
แต่สุดท้ายก็ต้องหยุดไล่ตาม ตรงนี้ก็มีตำนานเข้ามาเกี่ยวอีก
ๆ ครับ ตำนานกำแพงแก้วที่เชื่อว่าที่มาของชื่อกำแพงเพชรนั่นแหละครับ
อ๋อ ที่ว่าพระอินทร์สร้างกำแพงขวางไว้ ไม่ให้ตามไปทำลายขอมจนหมดสิ้นใช่ไหมคะ
ครับผม ตามตำนานเล่าไว้อย่างนั้น
แล้วถ้ามองในมุมประวัติศาสตร์จริงๆล่ะคะ พอจะมีคำอธิบายอื่นไหม นอกเหนือเรื่องปาฏิหาริย์
เอ่อ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าการรบมันต่อเนื่องมานานเป็นปีแล้วนะครับ ปีเศษๆไพร่พลก็คงเหนื่อยล้ามาก การหยุดทัพก็อาจจะเป็นการตัดสินใจทางยุทธศาสตร์มากกว่า เพื่อรักษากำลังพล แล้วก็รักษาดินแดนที่เพิ่งยึดคืนมาได้
อ๋อ เข้าใจได้ค่ะ พอศึกสงบก็เข้าสู่ช่วงสร้างบ้านสร้างเมือง ทรงอัญเชิญพระราชบิดากลับมาครองนครโยนกเดิม
ครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นเมืองชัยบุรี ก็คือเชียงแสนในปัจจุบัน แล้วก็ยังร่วมกันสร้างเจดีย์จอมกิติด้วย ซึ่งก็คือพระธาตุจอมกิติทุกวันนี้
ค่ะ
ส่วนพระเจ้าพรหมเองก็ทรงขยับขยายไปสร้างราชธานีใหม่ของพระองค์ ที่แถวๆแม่น้ำฝาง ชื่อเมืองไชยปราการ อันนี้น่าจะราวๆพศหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ
เมืองไชยปราการนี่คือตัวอำเภอฝางปัจจุบันเลยหรือเปล่าคะ หรือว่าอยู่ตรงไหน
เอ่อเชื่อกันว่าอยู่ทางใต้ของอำเภอฝางปัจจุบันลงไปหน่อยนะครับ ไม่ใช่ตัวเมืองฝางซะทีเดียว ทำให้อาณาจักรโยนกยุคนั้นรุ่งเรืองมากๆ มีศูนย์กลางสำคัญถึง สี่ แห่งเลยคือ ชัยบุรี เชียงแสน เวียงชัยนารายณ์หรือเชียงราย เวียงไชยปราการที่ฝาง แล้วก็เวียงพานคำที่แม่สาย
โห ถือเป็นการวางรากฐานอาณาจักรที่มั่นคงมากๆเลยนะคะ แล้วพระองค์ก็ครองราชย์ที่ไชยปราการนานถึง หกสิบ ปี
ครับ หกสิบ ปีเต็มๆ อาณาจักรก็สงบสุข ขอมก็ไม่กล้ามารบกวนอีกเลย จนกระทั่งเสด็จสวรรคตในปีพศหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด ตอนนั้นพระชนมายุ เจ็ดสิบเจ็ด พรรษา
แล้วก็มีพระราชโอรสองค์เดียวคือพระเจ้าสิริชัย หรือชัยสิริขึ้นครองราชย์ต่อ
ครับผม ตามนั้นเลยครับ
สรุปแล้วพระเจ้าพรหมมหาราชก็ทรงเป็นวีรกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ ทั้งเรื่องการกู้ชาติ การรบ การสร้างบ้านแปลงเมือง
ครับ
แล้วเรื่องราวของพระองค์นี้ก็ผสมผสานกันดีนะคะ ระหว่างเรื่องจริงทางประวัติศาสตร์กับตำนานความเชื่อต่างๆ ทั้งเรื่องช้างเผือก เรื่องกำแพงแก้ว
ใช่ครับ ซึ่งตำนานเหล่านี้ก็ช่วยเสริมภาพความเป็นวีรบุรุษให้พระองค์ แล้วก็ยังทรงเป็นผู้ก่อตั้ง หรือวางรากฐานเมืองสำคัญสำคัญทางภาคเหนือไว้หลายเมืองเลย
ค่ะ ก็เนี่ยคิดต่อนะคะว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเราจะมองเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ตามข้อเท็จจริงเป๊ะๆหรือว่าเป็นตำนานที่เอ่อถูกเสริมแต่งขึ้นมาเพื่อสร้างขวัญกำลังใจ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจ
แล้วไม่ว่าจะเป็นแบบไหน การที่ตำนานเหล่านี้ยังอยู่ ยังถูกเล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ มันสะท้อนความผูกพันทางวัฒนธรรม หรือความทรงจำร่วมของผู้คนในดินแดนนี้ยังไงบ้างนะคะ
นั่นสินะครับ เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากครับ